สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ก็ มาไลฟ์สดกันแบบโง่ๆไม่รู้จะไลฟ์ทำไมนะคะ ไลฟ์แบบไลฟ์โง่ๆเลยอะ คือแบบไม่รู้จะมีคนดูไหมรู้แต่ว่า ไลฟ์ก่อน ไลฟ์แบบดื้อๆคือแบบไม่รู้จะไลฟ์เพื่ออะไรอะ ก็มาเล่นเกมเฉยๆเนี่ยแหละ เสียงเกมดังเกินไปไหมอะทุกคน เบาลง เบาลงนะ ประมาณนี้แหละ วันนี้รอเข้าเกมนะ วันนี้ไม่อยู่กับเกม Identity V นะ ก็ ประมาณนั้นแหละ เกม ID นะ อันนี้เราจะมาเล่น ในโทรศัพท์นะคะ เล่นในโทรศัพท์ก็คือ มันอาจจะมึนๆหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นแรงกันค่ะเนาะ เดี๋ยวอยากรู้ว่ามีใครออนบ้าง จะพามาเล่นเป็ดวีสอง ไหน คนนี้เพื่อนเพื่อนเราเองนะ ไม่รับหรือเปล่า โอเค ไม่น่ารับก็ นั่นแหละ ไม่รับอะทุกคน ลองเชิญดู คือเขาไม่รับงั้นก็ เราจะไปเล่นจัดอันดับก่อนเนาะจัดอันดับ แรงนั่นแหละ เริ่มเลย อันนี้ไม่ค่อยได้มาเล่นแรงนะคะ ก็ ไม่ อันดับแรกก็รอ ห้องไปนะคะ แต่หวังว่าจะไม่เจอบอทนะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราเจอบอทบ่อยมากเลย นะคะ โอเคไม่เล่นดีกว่า วันนี้เราไม่ค่อยมีตัวละครเท่าไหร่นะ เพราะว่าอันนี้เป็น ID รองนะคะทุกคน เชิญมา ไม่รับอยู่ดีก็ ไปเล่นทาร์ลอตกัน เล่นทาร์ลอตเนี่ย เราจะเล่นเป็นตำแหน่งราชานะคะ ซึ่ง เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นราชาที่ดีได้หรือเปล่า อาจจะเป็นราชาที่เดือๆมากเลยนะคะ แบบ หรือใช่ เราจะเป็นราชาที่เดือนะคะ โอเค ฮะ อันนี้เราอยู่ในกันตำแหน่งราชานะคะ ก็ ฮะ เด๋อๆขนาดนี้มาเล่นราชาคือแบบ ก็คงจะเด๋อมากเลยแหละ อันนี้เป็นเกมไอเดนนะ อันนี้เป็นเกมไอเดนนะคะ เป็นเกมที่เล่นบ่อยมากๆเลย ก็ เอา skin ไหนดีระหว่างสอง skin นี้ เอา skin นี้ได้แหละ เล่น skin นี้บ่อย โอเค ระหว่างนี้ก็กด ฝั่งนู้นเป็นกาลาเทีย พอได้นะ มาจุกเมนตัวเองนี่มันก็จะแปลกๆเลยนะเนี่ย เริ่มเกมแล้ว ถึงแม้จะไม่มีคนดูเราก็จะไลฟ์ต่อไป ไม่รู้ว่าไลฟ์เพื่อ นั่นสิ ไลฟ์เพื่อ เอาอยู่ดีๆก็เด้งมา YouTube ไม่เป็นไร เข้าเกมช้าแน่เลยอะโดนหักคะแนนความฮึดไหมล่ะ หวังว่าจะไม่โดนหักนะ เดี๋ยวมาแทะกล่องก่อน ฮัลโหล นี่มีอะไรกินไหมคะ ค้นหาทำไมวะ ในกล่องก็เปล่าหมดเลยเนี่ย ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ขอโทษสำหรับคำหยาบเข็ม เข็ม เอามาทำไมอะเข็มเนี่ย ไม่เป็นไรไปหาแทะกล่องดีกว่า ไว้ ตายแล้ว โผล่มาตั้งแต่ตอนไหน อย่าเข้ามานะ ฉันกลัว ห้ามเข้ามา โอ้โห ตีโดนด้วย บ้าตาย เดี๋ยวจองกอบลินไว้ก่อน ว้าย ตายแล้วมึง กูตายแน่ กูตายแน่ มึง กูตายแน่ เปิร์กก็ไม่ได้เอามา มึง กูตายแน่ ว้าย มึง กูตายแน่นอนเลยอ่ะ ดูดิ มึง กูว่ากูตายแน่เลยอ่ะ ไม่ ยังไม่ มันก็จะตายเลย ขอโทษสำหรับคำหยาบนะคะ เวลาเล่นเกมก็งี้แหละ ทุกคนว่าเราจะตายไหม ก็คงตายแหละ นะ ขอบคุณนะคะ ดื่มเหล้า ไป มีใครมีดอบลินให้บ้างฮะ ผมต้องการเหล้าฮะ ลากมาจุกตรงนี้ ไม้ตรงนี้เขาเล่นกันไปหมดยังอะฝั่งนี้ กระเทียมมาแล้วฮะมึง โอ้ยตายแล้ว ผมว่าผมตุยแน่นอนฮะมึง เห็นแววแพ้มาแต่ไกล ทุกคนอย่าว่าเรานะเพราะว่าเราไม่ผิด เราเด๋อโอ๊ย อะ เลือกไม่ติด คือขอโทษนะเราเป็นราชาที่ดีไม่ได้ เพราะเราเป็นราชาที่เด๋อมาก อีแพทเพิ่มสาบงสามสิไม่ใช่มาสาบงหนึ่งแบบนี้ ผมจะตุยแล้วฮะโมง ไม่ช่วยผมทีฮะใครก็ได้ มันไม่มีคนดูอะไรเลย ขึ้นไปแล้ว ยังซื้อนาฬิกาไม่ได้แต่ มีประตูก็ใช้ไปเลยสิคะ เอาไปโกอีประตูโง่เปิด นี่ โอเค ได้เวลาสู่ขิดฮะ ผมจะขิดในอีกไม่ช้า อาตีรูแมงสาบผมทิ้งอีก ผมจะขิดใน1 2 3ขิดฮะ ผมก็โทษแต่ผมทำได้แค่นี้ มันแหลกอะค่ะ มันไม่มีคนดูเลย แล้วตูไลฟ์ทำไมวะ และ ตูไลฟ์ทำไมอะ นั่นสิ เหี้ยไม่มีคนดูเลย เหี้ยมันไม่มีคนดูเลยอะ ตูจะไลฟ์เพื่ออะไรวะ นั่งสิ เออ ตูไลฟ์เพื่ออะไร ตูไลฟ์เพื่ออะไรวะ ไม่คนดูหาปลาหมดหมาแล้ว เหมือนมีคนเคยดูอยู่คนนึงนะ แต่มันไม่หาไปละ โอเค อยู่แค่นี้ก็ได้ปะ บาย ไปละ ลาก่อย